สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็พาพี่ๆน้องๆมาดูตู้แขวนไลเล่อยู่เหมือนเดิมนะครับทำไมถึงมีแต่คลิปเดิมๆมาให้หนึ่งก็คือเพราะว่าเราขายดีไงครับพี่ๆน้องตัวนี้ก็เป็นยางรองนะแถบหลังนะครับตัวนี้นะ network ที่เราใช้วันนี้โอ้โหถือแบบว่าคุณลูกค้าเล่นแรงนะครับตัวนี้ก็เป็น network ตัวใหญ่จากทางร้านเราเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น2750นะครับตัวนี้ก็เป็น network ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ราคาประมาณ900 บาทนะครับตัวนี้นะบอกคร่าวๆกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ย อ่ะพี่ๆน้องไม่พูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับนี่ก็ปิดไป8ใบนะครับตัวนี้เป็น AL12 นะครับทำมาจากไม้ภูเขานะครับตัวนี้นะครับสีที่ทำก็เป็นสีอะมิโนสีแบบอุตสาหกรรมอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็โดนน้ำโดนฝนได้นะครับนี่ก็เพื่อนผมทำนะครับผมจะถ่ายสดๆนะครับตรงนี้คือเราลองยางนะครับแถบหลังนี้เราต้องลองยางนะครับเพื่อแบบว่าตู้มีขนาดเล็กเท่าไหร่แรงบีบแรงอัดมันยิ่งแรงเท่านั้นนะครับก็ต้องลองไว้ไม่ให้เพจมันกระพือนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะมาพาพี่ๆน้องๆมาดูการยิงใยนะครับเหมือนเดิมนะครับการยิงใยก็คือตรงนี้ก็อยากจะพูดแล้วก็พูดอีกนะครับพี่ๆน้องก็ยิงใยอย่างนี้มันกรองเสียงได้ดีนะครับระหว่างแหลมกับกลางไม่มาปะทะกันก็จะทำให้แหลมซัดขึ้นแล้วก็จะทำให้กลางซัดขึ้นนะครับไม่ทำให้มันอู้อยู่ข้างในตู้นะมันเป็นเสียงรวมมันจะแยกแยะไม่ออกถ้าถามว่ามันออกไหมมันออกครับแต่ว่าเสียงมันรวมอู้อู้อยู่ด้านในนะครับไม่เหมือนว่าแต่นี่จะเป็นแหลมนี่จะเป็นกลางมันรวมกันเลยนะครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เสียงมันก็จะแยกได้ละเอียดขึ้นนะครับก็ลองเอาสูตรผมไปใช้ดูแล้วเฮ้ยจะมาบอกว่าเฮ้ยขอบใจนะครับอุ้ยไปดูคลิปนี้มาก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะมาถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูว่าเราใช้สเปคอะไรนะครับก็จะเป็นได750นะครับไฟเตอร์นะครับก็แบรนด์ AS เรานี่แหละนะครับก็เป็นอลูมิเนียมอย่างสวยๆเลยนะครับก็เป็นปาก9x9นะครับปากหรือว่าใครเรียกกับปากไฟซอสนะครับก็เป็นดอก12นิ้วโครงหล่อนะครับตัวนี้ไว้3นิ้วนะครับวันนี้ที่เราใช้นะครับก็อยู่ที่600วัตต์นะครับอยู่8โอห์มนะครับตัวนี้ก็วางไปหมดเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เหลือแค่ดอก ไว้แค่ใบเดียวนะครับตู้เดียวไว้ให้ดูนะครับเพราะว่า ผมไปทำตะแกรงมานะครับก็ขอนะขอเพื่อนด้วยว่าปล่อยไว้สักใบหนึ่งนะพอแบบว่าให้คุณลูกค้าได้ดูว่ามันเป็นสเปคตัวนี้นะเป็นอะไรตัวนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาชี้แจงตรงนี้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องผมก็จะมายิง ดอกเหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องตรงนี้คือข้อควรระวังนะครับมือต้องนิ่งจริงๆนะครับถ้ามือไม่นิ่งนะอาจจะทะลุดอกได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือผมระวังสุดแล้วนะครับตัวนี้แต่ว่าผมทำให้คลิปมันเร็วขึ้นนะครับตรงนี้นะก็ตรงนี้ก็ควรระวังนะครับผมยิงผมก็จะยิงจากซ้ายไปขวาเลยนะครับตรงนี้นะครับพี่ๆน้องนะ ทำไมผมถึงมาถ่ายคลิปเดิมๆคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูว่าตู้แขวนไลเล่อุ้ยผมได้ดูไปแล้วคลิปโน้นก็ได้ดูไปแล้วคลิปนั้นได้ดูไปแล้วคลิปเมื่อกี้นี่อะไรอย่างนี้ทำไมลงคลิปเดิมๆมันก็ฟันธงได้แล้วไหมครับว่าเฮ้ยเครื่องเสียงเราค่ายนี้เฮ้ยเครื่องเสียงมันดีจริงนะถ้าไม่ดีจริง มันคงไม่ขายดีขนาดนี้แล้วก็ลูกค้าเก่าก็คงไม่ได้กลับมาซื้อเพิ่มหรอกครับนี่ก็คือข้อควรที่เราเฮ้ยคำนึงว่าเฮ้ยมันน่าจะดีจริงนะทำไมถ้ามันไม่ดีจริง คนแบบว่าเขาจะกลับมาซื้อซ้ำทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เป็นข้อพิสูจน์ให้พี่ๆน้องๆได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะครับก็ฝากแบรนด์ AS เราไว้ในใจด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับเล่นดนตรีสดจัดงานกลางแจ้งคาราโอเกะเล็กๆน้อยๆมีหมดนะครับพี่ๆน้องๆนะผมยังไม่อยากจะเล่าสรรพคุณของมันออกมาเลยนะครับคือเราขายทุกอย่าง ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะครับพี่ๆน้องๆนะมาถึงกันตอนนี้ก็ยิงอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆน้องๆก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย